แม่ขอ10 ล้านนะ ผมถามซ้ำอีกหลายรอบว่า ไม่ได้อำเล่นใช่ไหมครับจำนวนนี้จริง ๆ แม่ยายก็ไม่มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปและตอบตามเดิมและย้ำว่า ถ้าไม่ได้เท่านี้ก็ฝันไปเหอะ เห็นว่าที่บ้านพอจะมีอันจะกินนี่ ขายไปสัก4-5แปลงก็ได้ละมั่ง เลือดผมสูบฉีดกว่าทุกที และโมโหมาก ระดาที่ตากผ้าเสร็จก็กลับมา ทำไมทั้งคู่ดูตึงเครียดกันจัง ผมหันไปทางระดาและมองทั้งสอง ระดาผมก็ยังรักมากเหมือนเดิม แต่แม่ยายเนี่ยสิ ถ้าสินสอดจะแพงขนาดนี้ ผมว่าคุณอยู่กับแม่ของคุณไปเถอะ แม่ยายรีบสวนทันที ฉันบอกแล้วใช่ไหมยายระดา ว่าให้แต่งกับตาบ๊อกลูกผู้ใหญ่ก็จบ ชิระดามีแค่แม่ที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก และไม่อาจปฏิเสธความคิดของแม่ตัวเองได้ จึงไม่ได้เถียงไปอย่างใด ถึงจะรักมากแค่ไหน แต่ถ้าสินสอดแพงขนาดนี้ ผมก็ขอบายดีกว่า ไม่ช้าผมรีบเก็บของทุกอย่างและจากไป หลังจากนั้น3 วัน เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกผมคิดว่าจะเหมือนในละครกับเขาบ้าง ที่สุดท้ายแม่ยายจะมาเฉลยว่า แค่อยากลองใจลูกเขย ผมรีบไปเปิดประตูก็เจอว่าระดามากับแม่จริง ๆ แม่ของเธอรีบพูดขึ้น แม่ขอโทษนะ วันนั้นที่ผมพาออกไปแบบนั้น แม่มาคิดดูดีๆแล้ว แม่ขอสัก 8 ล้านก็พอแล้ว 10 ล้านมันก็สูงไปจริง ๆ นั่นแหละ โอ้โห พูดเอามาได้ ผมเรียบบอกไปเลยว่า งั้นก็เชิญเก็บของทั้งหมดออกไปจากที่นี่ได้แล้ว และสิ่งสุดท้ายที่ผมเจ็บใจกว่า คือเธอไม่เถียงอะไร และเข้าห้องไปเก็บเสื้อผ้าตามที่แม่เธอบอก เรื่องนี้บอกกับเราว่า ถึงแม้จะน่าเจ็บใจ แต่มันก็ช่วยไม่ได้ สมัยนี้หลายคู่อาจจะต้องเก็บสินสอดด้วยกัน บางคู่โชคดีที่ครอบครัวได้ปูทางมาให้แต่แรก การแต่งงานไม่ใช่สูตรสำเร็จของชีวิตคู่ ที่แท้จริงมีเพียงเราสองเท่านั้น ที่ยังเหลืออยู่ในตอนท้าย